กางออกดีๆครับ อ่า อันนั้นเสื้อพี่ลาไว้ตรงไหน กองไหน
กองนี้เลย
โอเค อ่า ทีนี้ดึงออกจากไม้แขวน
อ้าว
อันนี้ของของใคร
ของผม
ตอนระหว่าง
อ่ะรีวิวหน่อยวันนี้รีวิวหน่อย
เร็ว
ตุ่ม
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม ผมรีวิวการพับผ้าช่วยแม่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า พูดสิ
สวัสดีครับมาพบกับธาราแอนิเมชันอีกแล้วนะครับวันนี้จะรีวิวการพับผ้านะครับ ก่อนจะไปดูช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วจะบิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปไปไปดูกันเลย
โอเค ทำยังไงบ้าง
เฮ้ยดูกันเลยให้พัดอ่ะ
ขั้นตอนนี้ พับผ้าแบบนี้ขั้นตอนที่สองพับขึ้น
เฮ้ยคนนี้ขึ้นยังไงอ่ะ
จากนั้นก็
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอครับ ทำไม
กับผ้าอย่างนี้อ้าวเว้ยอ้าวมันไม่
มัน มันไม่สวย ทำไมมันช่างง่ายดายขนาดนี้ล่ะครับ
ง่ายมาก
โอเค อ่ะ ต่อมาครับกางเกง
เอาเฮ้ยทำไมดึงง่ายจัง
กางเกงพับยังไงครับ
ในระหว่างมานี้
ง่าย
อ๋อ อ่ะ กองของกางเกงอยู่ไหนครับ
เยี่ยว
โอเคครับ
กระโดดตกเล
ก็คือแบบ
ย
อันนี้แบบ
อ่ะ ต่อมาเป็นอะไรอีกครับ
สไปเดอร์แมน
อ๋อ เป็นกางเกงของใคร
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เป็นกางเกงของใครอะครับ
ตะลุมก็ไป
ของผม
โอเค
นี่มันต้องพับแบบนี้ใคร
ครับแบบไหนครับ
นี่
อ่า ม้วนอีกไหมครับ อีกรอบนึงไหมครับ มันยาวไปครับ
โอเคครับมันจะได้เตี้ยๆพับอีกอันหนึ่งเพราะมัน
โอเคครับ
ดีดีดี
อ่า กอง กองกางเกง โอเคครับ
โอเคแล้วใช่
ดีโดดดาโด
อันสุดท้าย
ดีโด ดาโดดาเ
ไอรอนแมน
อันนี้เสื้อใครครับ
ฮ้ยพี่
ไม่ใช่น้อง
ต้องกลับ
พี่
เดี๋ยวยังไม่
พี่มันตั้งเลยอ่ะ
น้องมาเสียงดังจังเลย
ตั้งเลยอ่ะพี่ พี่ตั้งเลย
โอ้
พี่
ยโอ้ย
เออ เสียงดังมาก
หยุดละ
พี่มันตั้งเลยอ่ะพี่ พี่
ซูมสู้อยู่ตรงนี้ดีกว่า
น้องเบาๆโอเค
พี่ครับพี่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อน
หืม
ลาท่านผู้ชมไปก่อน
พี่ดูตั้งเลยครับ
โอเคพี่รู้แล้ว
โอเค พี่ลา ลา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวันนี้
วิ่งไม่ตั้งเก่งจังเลยครับ
สำหรับ
วัน
ขึ้นป่า
วันนี้
ขึ้นไป
สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ